ทางด้านธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือบรรดา เอส เอ็ม อี ทั้งในภาคการก่อสร้างแล้วก็ภาคอิเล็กทรอนิกส์ในการรับมือกับเศรษฐกิจนะครับ โดยแนะนำให้ผนึกพันธมิตรบริหารต้นทุน แล้วก็เกาะเทรนด์เรื่องของการรักโลกให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ คุณกนกวรรณใจศรีครับ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน เอส เอ็ม อี Up Country หนึ่ง ของธนาคารไทยพาณิชย์บอกว่าธนาคารให้ความสำคัญกับกลุ่ม supply chain ในทุกธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในภาคตะวันออกก็จะเน้นไปที่อุตสาหกรรมก่อสร้าง แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยังคงมีโอกาสเติบโตได้สูงจากการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ และโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆของภาคเอกชน อันเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่มีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับจึงจัดงานสัมมนา supply chain จัดร้านเรียกทรัพย์ปรับฮวงจุ้ยเพื่อเสริมแกร่งให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับโดยมีนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า scb อี ไอ ซี มาวิเคราะห์สถานการณ์และการปรับตัวของภาคอุตสาหกรรม และเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ด้วยการผนึกพันธมิตรทางธุรกิจ เข้าประมูลโครงการของภาครัฐภาคเอกชน บริหารต้นทุนวัสดุก่อสร้างและค่าแรงที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาทดแทนแรงงานพื้นฐานบางส่วนกระจายความเสี่ยงการนำเข้าวัตถุดิบหรือว่าวัสดุก่อสร้างนะครับ คัดสรรสินค้าที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อม ตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมของโครงการขนาดใหญ่ นอกจากนี้ครับก็จะมีการบรรยายเรื่องฮวงจุ้ยปลุกพลังธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้ปัง ก็มีกูรูฮวงจุ้ยชื่อดังนะครับ หมอช้างทศพรศรีตุลา มาบรรยายให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดชลบุรี ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อของเขตสำคัญในโครงการเขตพัฒนา พิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี บริหารจัดการองค์กรตามสถานการณ์และศาสตร์ฮวงจุ้ยเพื่อสร้างสมดุลสภาพแวดล้อมแล้วก็สร้างโอกาสทางธุรกิจด้วยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ช่วยพัฒนาผู้ประกอบการของไทยจากทางด้านของไทยพาณิชย์นะคะ